มันก็เห็นบั้งไฟอยู่นะครับ แต่ว่ามันกันซุ่มบ่ติด มันก็บ่แม่นซุ่มบ่ติดมันเหลี่ยมตานะครับอ่ะบ่าวเคนให้บังได้มื้อนี้เรดาร์เคน
โพเจริญโพเจริญ
บังเดียวบ่นี่มันต้องจักสี่นะครับบังเดียวเลยนะครับผมว่าสีเขียวเบิดทั้งแถบหรือไม่นะครับผมเพราะว่านี่ให้ทั้งกลุ่ม หาบ้าง <laughs> บ่ผ่านแค่ผู้เดียวก็ไอที่ <laughs> อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ ขอให้โชคให้มานะครับ เดี๋ยวบังไฟลงเขา
เทออกทางขวา
กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ นี่คือนางต่อโพธิ์เจริญนะครับผม หนูหูบ่ลุงหลอดสิถามว่างได หนูซื้อหยัง <laughs> ซื้อน้องหยังก็ลูก น้องอิงนะครับผมน้องอิงนี่บอกลุงหลอดย่ามใดก็บอกลุงหลอดเดี๋ยวไปพ่อสนามหนาลุงหลอดก็มาถามกันอีกนะครับผมลุงหลอดจำว่าได้นะครับผม นี่นะครับคือนางต่อมือหนึ่งเลยทีเดียวนะครับของโพธิ์เจริญนะครับผมมองเลขได้ลูกมาเนี่ย400เนาะนะครับผมว่า400เด้อนะครับเพราะว่าลุงหลอดนี่เริ่มสิสุดแล้วนะครับขั้นบางนี่บ่ขึ้นนี่สุดคักๆนะครับผมรุ่นเชียร์ซอย น้องอิงนะครับผม บ่ถึกแล้วแม่นบ่ <laughs> น้องอิงนะครับผม นี่นะครับนางต่อโพธิ์เจริญนะครับมองเลข400มาลุ้นไปน้ำกันนะครับคอยโชคให้หมานคอยหวานเจี๊ยบๆนะครับมือนี้นะครับนี่นางต่อสวยเหลือเกินนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าสิเป็นอย่างไรโปรดติดตาม นี่โพธิ์เจริญนะครับ รุ่นนะครับนี่คือโพธิ์เจริญนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ
ไปที่นั่ง โพธิ์เจริญ
โพธิ์เจริญครับ
จงโชคดี3 2 ไป ไปลูกไป
ที่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ สุดยอดการเดินทางครับเบื้องต้นดีมากๆดูตอนลงครับ เกิด เบื้องต้นหางดีนะครับแต่เกิดควันหนาๆขึ้นอีกรอบแล้วนะครับเคลื่อนโตซาๆนะครับตอนนี้นะครับ
บาง
เอารีบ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 
มีมันบ่100ผ่าน
100คะแนนผ่านไปครับ
ครับเบิ่งทางไปนี้ละ เปลี่ยนหมองว่าเปลี่ยนหมอง
เขาเมฆไปแล้วนะครับว่าหันเห็นรีบๆอยู่นะครับ
ตัวเลขปากขาวสลับกับมือบาง คอยตีคอยวนคอยโยกคอยหมุน ถ้าเป็นอยู่ในขาว ส่วนมากจะเป็นขาวนะครับที่นี่มันสลับเป็นช่วงเป็นตอน150ผ่านไป
150ผ่านไปแล้วนะครับ ลุงหลอดพยายามซูมอยู่บ่เห็นนะครับ ความเบามีนะครับ
มันจะมีอยู่ออกมาเรื่อยๆ
ควันมาเรื่อยๆ
การนี้จะเป็นสิ่งที่ไปเด้อนะครับ
200ผ่านไป
เบาหลายเบาหลายไปนะ ไหลมาโอ้จะเห็นล่างอยู่นะครับ
กีฟ้าไหลมากบแล้วนะครับลุ้นกันไปนะครับ
บอกกับเพิ่นว่าไล่กระเบื้อง
250ผ่านไปนะครับลุ้นกันไปครับ
ไล่กระเบื้องบ่ มันไล่กระเบื้องรถ ก็ยัง เขียนให้ไปหาอะไรนี่ นั่นนี่ละ
300ผ่านไปนะครับ
ที่บอกให้น้องได้ คุณไม่ไหลเขา
80ผ่านนะครับ
ขาวก้อนน้อย คอยโยกคอย
มันก็เห็นบั้งไฟอยู่นะครับแต่ว่ามันกันซุ่มบ่ติด มันก็บ่แม่นซุ่มบ่ติดมันเหลี่ยมตานะครับมันเหลี่ยมตานะครับเนบดีกว้างดีเบาดีนะครับกินก้อนบางครับ รุ่นเลข400พุ่นแล้วนะครับ
ครับเขาฟังนี่ได้อีกทีเด้อ ครับตอนนี้เริ่มเอา ตอนทีนี้นะครับ ได้จะลงว่า ไปวะ เอาแล้วเอาแล้ว ตามลงมา
ตึ้ง
ด้วยกัน420
420คะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ